ประเทศไทยชอบใช้คำว่าใช้จิตสำนึก การใช้คำว่าจิตสำนึกผมมองว่ามันเป็นนโยบายระยะยาว คือการปลูกฝังจิตสำนึกเป็น process ระยะยาวที่ต้องใช้เวลา คือไม่สามารถแบบเอ้ยวันนี้ไม่มีจิตสำนึกพรุ่งนี้มีจิตสำนึกได้เลย แต่ว่าการป้องกันโควิดเราเป็นนโยบายระยะสั้น เราก็เลยต้องการ ผลระยะสั้น ถ้าเราจะใช้จิตสำนึกมาคาดหวังผลระยะสั้น ผมว่ามันจับนโยบายไม่ตรงกัน จริงๆเฟส 3เนี่ยมันมีการประเมินสถานการณ์และงานใน 3 รูปแบบคร่าวๆก็คือ เคสดีที่สุดกลางๆแล้วก็แย่ นี่ผมพูดในภาพรวมก่อนคำว่าแย่ของเราคือแย่แบบแย่เลยคือ 1 คนจะแพร่ได้2 กว่าๆทำให้เขามีการคาดการณ์ว่าทำให้คนติดเชื้อเนี่ยประมาณ 16 ล้านคนซึ่งเยอะมากอันนั้นคือเคสแย่แบบแย่สุดๆซึ่งโอกาสเกิดน้อยก็เคสดีสุดๆก็คือเชื้อมันจะ เดี๋ยวมันก็จะ สงบไปเอง1คนก็จะแพร่ได้ประมาณคนนิดๆแล้วสุดท้ายก็จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นก็คือเหมือนไข้หวัดที่เราเจอทุกวันแต่ว่าอันที่เขาคาดว่าเราน่าจะเจอคืออันกลางๆอันกลางๆคือมันจะขึ้นไปพีคถึงช่วงนึงแล้วค่อยค่อยกลับลงมาเหมือนจีนเหมือนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามองว่าเฟส 3ที่เราจะเข้าเนี่ยเป็น สถานการณ์กลางๆไม่ดีไม่แย่เกินไปเนี่ยก็คือถ้าแย่เกินไป16ล้านคนเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าศักยภาพโรงพยาบาล ไม่ถึงแน่นอนล้นตอนนั้นคือคงแบบ ล้นแล้วก็คงจะมีผู้เสียชีวิตเยอะเพราะเราไม่สามารถรักษาทันถ้าเรามองว่าเป็นเคสประมาณกลางๆก็คือประมาณเฟสที่ 3แบบกลางๆเนี่ย เราต้องเตรียมทรัพยากรมากขึ้นเพื่อให้มันเพียงพอ นะครับก็มองว่าศักยภาพโรงพยาบาลเนี่ย พอไหวได้แต่ว่าต้องเตรียมทรัพยากรต่างๆทรัพยากรคนหรือทรัพยากร การรักษาการส่งตัวการดูแลต่างๆเนี่ยให้มากขึ้นอีก อะไรที่ต้องเตรียมเป็นพิเศษผมมองว่าสิ่งที่ต้องเตรียมเป็นพิเศษสำหรับผมในมุมมองนะอาจจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์มากกว่าถามว่าเครื่องมือต่างๆจำเป็นมันช่วยได้ไหม ช่วยได้ครับถ้าเรามองในมุมมองของการหยุดยั้งการแพร่กระจายไม่ให้มันเป็นเยอะจนเกินศักยภาพหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยผมยังมองว่าบุคลากรที่ทำการคัดกรองทำการรักษาเบื้องต้นให้เขาหายเนี่ยอันนั้นเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดคืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็มีความจำเป็นแต่ผมคิดว่าถ้าเทียบกับการหยุดไม่ให้คนป่วยล้นจนเกินศักยภาพโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะจำเป็นมากกว่าแต่ว่าเรื่องการเตรียมตัวแพทย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ยากมากผมใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าจริงๆต่อให้โควิดเป็นโรคใหม่เนี่ยแต่หลักการรักษาหลักๆที่ยังไม่มียาฆ่าเชื้อเรารักษาตามอาการเป็นหลักนะครับก็คือพูดง่ายๆคือเหมือนไข้หวัดก็ได้เหมือนไข้หวัดแรงๆหน่อยแล้วกันเรารักษาตามอาการเป็นหลักอ่ะคุณไอก็กินยาแก้ไออะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าความดันตกก็อาจจะต้องให้ยา กระตุ้นความดันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นไข้หวัดที่อัตราการเสียชีวิตอาจจะสูงหน่อยสัก 3.7 ละกันล่าสุดคงเป็นประมาณ 3.7 ผมมองว่าเป็นการ แยกหน่วยมามากกว่าเพราะต้องยอมรับว่าแพทย์ประเทศไทยเนี่ยเขาต้องดูแลส่วนอื่นด้วยนะครับไปดูแลผู้ป่วยผ่าตัดผู้ป่วยเบาหวานความดันไขมันหรือว่าผู้ป่วยไข้หวัด ธรรมดาด้วยการแยก จากส่วนหนึ่งมาอีกส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าส่วนที่เขาถูกแยกมาการดูแลจะลดลงไม่ว่าจะเป็นคนไข้กลุ่มไหนก็ตาม ผมมองว่าจริงๆจริงๆมาตรการที่พยายามจะ ออกมาหลายๆอย่างเนี่ยก็ใช้คำว่าไม่ได้แย่ละกันนะครับอาจจะค่อนข้างดีด้วยแต่แค่การบังคับใช้เนี่ยบางทีมันยังไม่มีประสิทธิภาพมากพออย่างที่บางทีเห็นจะบอกว่าจะกักตัวไม่กักตัวจะมีโทษนะสุดท้ายมันก็ปล่อยอะไรไปก็หรือว่านโยบายแบบห้ามเดินทางไปนู่นนี่นั่นนโยบายประเทศเสี่ยงต้องกักตัวต้องนู่นนี่นั่นสุดท้ายเราก็ยังไม่ได้เอามาบังคับใช้อย่างจริงจัง นะครับตรงส่วนนี้ผมก็เลยมองว่าหลายๆนโยบาย ของรัฐเนี่ยบางทีมันดีแล้วแต่ว่าคุณยังทำไม่เด็ดขาดพอคุณยังทำแบบ ไม่จริงจังมากพอให้มันเกิดผลจริงๆแล้วมันพอมันไม่ได้ทำจริงจังเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียต่อการแพร่กระจายของเชื้อโรคอีก นะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็ที่อยากให้รัฐทำเพิ่มเติมอย่างที่บอกคือการให้ข้อมูลที่ดีแก่ประชาชนว่าควรจะระวังตรงไหนป้องกันตรงไหนแล้วก็หยุดความเสี่ยงตรงไหนนะครับแล้วก็เรื่องที่ผมบอกคือเรื่องการเว้นระยะห่างนะครับรัฐก็อาจจะต้องพยายามตรงนี้ซึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเฟส3เนี่ยเลนมันค่อนข้างกว้างไม่ได้แปลว่าเฟส3คุณจะต้องโหเป็นกลายเป็นเมืองซอมบี้ทั้งเมืองแบบติดเชื้อทั้งเมืองขนาดนั้นแต่ว่าก็มีโอกาสที่มันจะติดเชื้อเยอะหรือติดเชื้อน้อยได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าคุณนโยบายควบคุมคุณรุนแรงแค่ไหนเพราะฉะนั้นผมมองว่าเฟส3เป็นคำที่ดูน่ากลัวก็จริงเพราะเราจะพูดว่าโอ๊ยจะเฟส3แล้วจะเฟส3แล้วเดี๋ยวต้องกักตุนของกักตุนของแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แบบไม่ใช่เป็นจุดตัดว่าเอ้ย2มา3คุณจะต้องแบบมันจะรุนแรงขึ้นแบบ extreme เลยแต่ว่า มันก็ค่อยๆเป็น 2.1 2.2 2.3 2.8 ตอนนี้อาจจะ 2.98 แล้วเราก็ได้แล้วถ้ามันปรับเป็น3เนี่ยอาจจะ หมายถึงสถานการณ์ของโลกเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือแต่ว่า ความรับรู้ของประชาชนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะฉะนั้นถามผมว่าน่ากลัวไหมเนี่ยถ้าตามดูจากประเทศไทยตอนนี้ผมว่ายังไม่น่ากลัวมากแต่ว่าต้องตามดูไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดจำนวนผู้ติดเชื้อเยอะขึ้นแล้วศักยภาพโรงพยาบาลหลายๆที่เริ่มจะยังไม่ค่อยไหวเนี่ยอาจจะมีปัญหาถ้าเกิดมันเกิดเฟส3แรงๆแบบอิตาลีขึ้นมาเนี่ยผมว่าตอนนั้นควบคุมการ panic ค่อนข้างยากแต่ว่าถ้ายังไม่ได้ถึงขนาดปิดเมือง shutdown เมืองแบบคุณมีของอยู่แค่นี้คุณไม่มีเติมอาหารแล้วผมว่า ยังไม่ต้องตระหนักไม่ต้องตระหนกขนาดนั้นคือคุณตื่นตัวได้แต่คุณอย่าตื่นตระหนก